สวัสดีครับผมฟองจากช่อง FONG STUDIO ONE นะครับผมวันนี้ก็จะมาแกะกล่อง Tablets นะครับผมซึ่งผมได้สั่งมาจาก Shopee นะครับผม ก็เป็น Tablets รุ่น Samsung Galaxy Tab เอส เก้า เอฟ อี นะครับตัวนี้นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็เพิ่งเปิดตัวมาเมื่อไม่นานครับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับก็เดือน ตุลาเนาะวันที่สี่ตุลานะครับผม Tablets ตัวนี้นะครับผมก็พอดีจะสั่งมาเอามาใช้ลองใช้ตัดต่อคลิปอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็วันนี้ก็ จะเอามาแกะของให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างครับมันแถมอะไรมาบ้างเนาะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับนี่นะครับ รอบเครื่องก็ บางๆแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันเลยนะครับ นี่เนาะ สีที่ผมสั่งมานะครับก็จะเป็นสีเทานะครับผม ก็ตอนนี้ผมได้มาในราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับผมก็จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับผม นี่นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังคิดที่จะซื้อเนาะ ก็ อยากรู้นะครับว่าเขาแถมอะไรในกล่องมาบ้างก็สามารถมาดูคลิปนี้นะครับ ก็จะมา ถ่าย unbox นะครับคลิปนี้ไม่ได้มารีวิวแบบฉบับเต็มนะครับผม นี่เนาะเปิดกล่องออกมานะครับสิ่งแรกที่เราจะเจอ ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับผม รุ่นที่ผมซื้อมารุ่นนี้ก็จะเป็นหน่วยความจำขนาดแรมหกจิกความจุหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกนะครับผม ก็ไม่ถือว่าไม่ได้ใหญ่มากนะ นี่ ก็จะมีปากกามาให้ด้วยนะ นี่นะครับ ปากกาของเขา ซึ่งถือว่าค่อนข้างดีนะ แบบว่ามันสามารถแบบยุบตัวได้ด้วยนะครับนี่นะ นี่ฮะมันสามารถยุบได้ ข้อดีของ S Pen ของ Samsung นะครับตัวนี้นะครับคือมันไม่ต้องชาร์จนะครับผมสามารถใช้ได้เลยแล้วก็สามารถใช้ได้แบบหลายฟังก์ชันด้วยนะครับผมนี่ครับ นี่ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับผม ก่อนที่เราจะมาดูตัวเครื่องนะครับเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องว่ามันมีอะไรมาให้บ้างนะครับผม อย่างแรกก็จะมีเข็มจิ้มซิมนะครับผม ตัวนี้ไม่ใช่เข็มจิ้มซิมนะครับผมลืมไปตัวนี้ที่ผมสั่งมามันเป็นรุ่น Wi-Fi นะครับผมซึ่งตัวนี้สามารถใส่ เอส ดี card ได้นะครับผมสูงสุดหนึ่งเทราไบต์นะครับผมแต่ไม่สามารถใส่ซิมได้นะเพราะว่ามันเป็นรุ่น Wi-Fi แต่มันก็จะมีรุ่นขายแยกนะครับที่ว่าจะเป็นรุ่น ห้าจี นะครับอันนั้นสามารถใส่ซิมได้นะครับผม ก็ สามารถใส่ซิมเติมเน็ตอะไรเล่นได้แต่ตัวนี้สามารถ เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้อย่างเดียวนะครับผม อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะเป็นคู่มือเนาะ นี่เป็นภาษากัมพูชานะครับ นี่เป็นภาษาอังกฤษ นี่เป็นภาษาลาว เนาะก็อันนี้เป็นภาษาไทยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้กล่องแรกนะครับที่เขาให้มา กล่องที่สองนะครับก็จะเป็นน่าจะเป็นสายชาร์จนะจากที่ผมไปดูรีวิวมาเนาะ นี่นะครับก็จะเป็นสายชาร์จแบบ Type C to Type C นะครับผมตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้เขาไม่ได้แถมหัวชาร์จมาให้นะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากได้หัวชาร์จเพื่อนๆต้องไปซื้อเองเนาะก็จะเป็นหัวชาร์จแบบ Super Fast Charge แบบ สี่สิบห้า วัตต์นะครับซึ่ง เอ่อผมก็ได้ซื้อมาพร้อมนะครับผม ก็ ถือโอกาสเอามา ให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันอันนี้ไม่ได้โฆษณาเขานะ ก็จะเป็นอูคีนะครับผมนี่เนาะ ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นหัวชาร์จ สี่สิบห้า วัตต์ตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับผม ตัวนี้สามารถใช้ดีเลยเป็นแบรนด์มาตรฐานด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็ ถ้าเพื่อนอยากได้ก็ลองไปหา ดูกันได้นะครับที่ Shopee นะครับผม มีเยอะแยะนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็น ปากกา S Pen นะครับตัวนี้ก็จะมีปุ่มเลยนะนี่นะมันสามารถกดได้แล้วก็เขียนได้นะครับผม แล้วก็พวกค่าหน่วงเวลาที่เวลามันเขียนหน้าจอเนาะ มันจะ มีค่าที่หน่วงน้อยมากๆเลยนะครับปากกาตัวนี้สามารถเขียนแบบได้ลื่นไหลเหมือนเราเขียนแบบปากกาจริงเลยนะครับผมลงบนกระดาษจริงๆเลยนะครับผม ตัวนี้เนาะ ก็ถือว่าดีนะครับดีตรงที่ว่ามันไม่ต้องชาร์จด้วยนะครับผมไม่ต้องมาชาร์จอัมแบตอะไรให้มันยุ่งยากเนาะตัวนี้ก็สามารถ เอาออกมาเขียนได้เลยเนาะโอเคนะครับตัวนี้ ถูกใจ วัยรุ่นนักเรียนนักศึกษาหรือวัยทำงานนะครับที่ทำเอกสารหรือว่าต้องจดโน้ตอะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวเครื่องกันนะครับนี่นะ ตัวเครื่องก็ถือว่าแบนมากๆเลยนะครับนี่บางแบบเฉียบเลยอะ แกะการเราต้องแกะแบบนี้นะครับ แกะแบบไหนให้มันไม่ขาดดี เดี๋ยวผมต้องแกะจริงๆนั่นนี่ สงสัยต้องดึงอันนี้หรือเปล่า น่าจะต้องดึงอันนี้นะครับ อ๋อเขาแกะตัวข้างบน เราก็ไม่รู้ซะด้วย นี่ โอ้โหสวยงามมากเลยนะครับ นี่นะ ข้างหลังมันก็จะเป็น นี่เนาะบางมากอ่ะเพื่อนๆ ตอนที่ผมดูรีวิวผมก็ไม่คิดว่ามันจะบางขนาดนี้นะครับ สวย บางแล้วก็สวยด้วยนะครับผมนี่นะหรูหรามากเลย ตัวนี้ก็จะมีกล้องหนึ่งตัวนะครับผม ขนาดน่าจะแปดล้านเนาะ ข้างหน้าได้เป็นสิบสองล้านเนาะกล้อง นี่ฮะมันจะมีกล้องหน้าด้วยเนาะจะอยู่ตรงนี้ มันสะท้อนแสงนะผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดเครื่องกัน ผมเปิดเครื่องอยู่ข้างบนเนาะนี่เปิดเครื่องกันเลย โอเค ผมขออนุญาตเอาตัวนี้ลองแล้วมันเป็นรอยนะครับ นี่ โอเคนะครับมาแล้ว Welcome นะครับเราก็กด เริ่ม เราก็เลือกเป็นไทยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ปากกาดีกว่า เดี๋ยวหน้าจอจะเป็นรอยนี่ฮะ นี่ฮะไทยกดถัดไปโอเค feeling ในการเลื่อนเนี่ยเลื่อนเลยนะครับตัวนี้หน้าจอขนาด refresh rate เก้าสิบเฮิร์ตซ์แล้วก็หน้าจอของมันเนี่ยอยู่ที่ คิว เอช ดี นะครับผมหรือว่า สอง เค นั่นเองนะครับผม ตัวนี้ไม่ใช่หน้าจอ อะไร AMOLED โฟร์ เอ็กซ์ อะไรของเขาเนี่ยไม่ใช่นะครับตัวนี้ก็จะเป็น หน้าจอ แอล ซี ดี นะครับผม แต่ตัวนี้เขาไม่ได้แถมพวกเคสพวกอะไรให้นะครับถ้าตอนซื้อตอน ก่อนหนึ่งพฤศจิกาตั้งแต่วันเดือนตุลาวันที่สี่ถึงหนึ่งพฤศจิกาหรือเปล่า อันนั้นนะเขาจะแถมเคสให้นะครับตอนที่ผมซื้อเนาะก็มันเป็นวันที่แปดที่เก้าพฤศจิกานะครับที่ผมสั่งซื้อเนาะมันก็ไม่ได้มีของแถม ไม่ได้แถมเคสให้เนาะ ก็จะมีแค่เอ่อ ตัวเครื่องนะครับ ระหว่างนี้ก็รอ มันทำงานนะครับ มันบูต เพิ่งเปิดเครื่องมานะมันก็อาจจะช้าหน่อย แต่ผมชอบตัวเครื่องนะครับคือมันสวยมากปากกาเราก็สามารถที่จะแปะ แปะข้างได้เลยเนาะ ข้างนี้แปะไม่ได้ แปะฝั่งไหนแปะข้างบนหรือเปล่า เราจะแปะข้างบน แปะข้างๆข้างบนนี่นะครับ ปากกาจะร่วงแล้ว มันแปะไม่ได้เพราะว่ามันติดฟิล์มมาให้นะตัวนี้ บอกว่าสำหรับรีวิวของคุณนะครับผม แล้วก็ สำหรับ ไป นี่นะเขาบอกตั้งค่าอุปกรณ์อย่างอื่นนี่นี่นี่ ตั้งค่าเอง แล้วเราค่อยมาตั้งค่าเนาะ Wi-Fi กำลังเตรียม Tablets ให้พร้อมใช้งานนะครับ ผมชอบดีไซน์ตัวเครื่องมันนะ คือมันมีความบางมากๆเลยนะครับ แล้วขอบก็มันอาจจะไม่ได้เต็มจอเท่าไหร่ แต่มันก็เหลือนิดนึงนะ ผมก็ไม่เคยใช้ Tablets นะครับผม อันนี้เป็น Tablets เครื่องแรกของผมเลยนะ ก็ค่อนข้างที่จะสวยเนาะ แล้วก็สเปคตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะครับผม แรงเกือบๆ อาจจะไม่เท่าตัวรุ่นท็อปนะ หรือว่าตัวรุ่นพี่ของ Samsung Galaxy Tab เอส เก้า นะ ตัวนี้มันจะเป็น Samsung Galaxy Tab เอส เก้า เอฟ อี นะครับผม ซึ่งมันก็จะมี อ่า เอฟ อี Plus นะครับ แล้วก็จะมี S ไอ เอส เก้า นะครับ แล้วก็ เอส เก้า Ultra ประมาณนี้ พวกนี้ก็จะลองลงมา จะเป็นรองเรือธงเนาะ ก็สเปคก็ถือว่ายังแรงใช้ได้อยู่นะ กลางไม่ได้แรงมากกดกลับก่อน ค่อยทำ ค่อยทำนี่นะครับ มาถึงขั้นตอนนี้ นี่นี่เราก็ข้ามไป นี่ ผมรับไป นี่เราค่อยมาทำมาตั้งค่านะครับ ผมว่าฟิลปากกามันดีมากๆนะ การเขียนการอะไรเนี่ย อันนี้ก็ข้ามไปก่อนนะครับ ข้าม ยินยอม อันนี้เราก็สว่างก่อน นี่เสร็จแล้ว นี่นะครับ มาถึงก็จะเป็นประมาณนี้นะ หน้าจอมันค่อนข้างที่จะชัดเจ๋วนะครับ ผมชัดเนาะ ถ้าดูผ่านกล้องนี่อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ นี่นะ การเลื่อนอะไรก็ลื่นดีเนาะ นี่นะ ลื่นดี ฟุบฟุบฟุบนี่ ผมก็จะลองเข้าอะไร สักอย่างหนึ่ง เข้า YouTube ไม่ยาก โอเคนะครับ เข้า YouTube ได้ปกติดีนะ หน้าจอถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับผม นี่มันสามารถเขียนได้นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมจะลองเขียนให้ดู นี่ค้นหา โดยการเขียน นี่ เขียนว่าอะไรดี เอ่อ N S เอ่อ ลบใหม่ N S C มาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองทดลองเสียงกันดู นี่เราจะมาลองฟังเสียงว่ามันเป็นยังไงนะ เสียงเขาว่าเสียงเพราะมากนะ เครื่องนี้
กาลครั้งหนึ่งนางฟ้าเสกชุดราตรีให้นางซิน
ถือว่าเสียงดีมากๆเลยนะครับ นี่ฮะ โอ้ เสียงดีมากเลย เบสนี่สุดยอดเลยนะครับ เสียงก็ถ้าปรับสุดก็จะ สว่างอยู่พอสมควรนะครับผม ผมจะเอาประมาณนี้ ถือว่าใช้ได้นะครับผม เดี๋ยวเราเปิดสุดเลย ดังมากเลยนะครับผม นี่นะครับ เสียงเบสเขา ค่อนข้างที่จะดีนะ โอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะ เสียงเขาค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นอย่างอื่นบ้างเนาะ ลองเราลองไปเขียนโน้ตกันดูนะครับ ไหนโน้ต เออ นี่ เดี๋ยวลองมาเขียนปากกาดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับผม เออ เขียนนี่นะฮะ ไป นี่ฮะมันสามารถ นี่ได้ นี่ก็มีให้เขียนอะไรเยอะแยะนะครับผม เราเลือกสีเลือกอะไรได้เขียน ให้เพื่อนได้ดูกันเป็นลายเซ็นด้วย นี่เลือกก่อน ลายมืออาจจะแย่นิดนึงนะเพื่อน <laughs> แล้วก็ปุ่มมันสามารถทำอะไรได้บ้าง ก็ ถ้าเรากด กดปุ่มค้างก็คือลบได้เลยนะครับ นี่ฮะ กดปุ่มสามารถลบได้เลย ดีมาก แล้วก็พิมพ์เป็นข้อความได้นะครับ นี่ หรือเราจะเขียนแล้วเราก็ อ๋อทำไมมันลบไม่ได้อ๋อติ๊กไว้ก่อน นี่ฮะพอเราเขียนมันก็จะ มันจะแปลให้เลยนะครับนี่นะมันมันดีมากเลยนะครับผมเห็นไหมครับ แกะกล่องเดี๋ยวผมจะเขียนคำว่ารีวิวต่อนะ แกะกล่อง รีวิว เห็นไหมครับมันก็จะเขียนอันนี้ให้เลย เขียนชื่อช่องผมฟอง สตู ดิโอ โอ เอ็น อี นี่ฮะก็ค่อนข้างถือว่าแม่นยำเลยนะครับผม ถ้าเราจะลบล่ะ มาร์ก แล้วก็ตัด คือลบไปเลย ค่อนข้างถือว่าโอเคเลยนะครับ เอาประมาณนี้ก่อนผมก็ยังไม่ค่อย ถนัดเท่าไหร่ นี่มันก็จะมีลูกเล่น ให้เล่นอีกเยอะแยะแต่ตัวแอปมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเดี๋ยวผม จะลองเข้าไปดูสเปคมันนิดนึงนะครับผม ตั้งค่าอยู่ไหนเออไม่ตั้งค่ามันต้องเข้าผ่านทางนี้นะครับผม นี่เดี๋ยวเราจะมาดูเกี่ยวกับอุปกรณ์กัน เกี่ยวกับ Tablets นะครับผม นี่นะ Tablets ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นไม่ค่อยชัด ผมหยิบมาขึ้นมาก่อน นี่ฮะก็ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Galaxy Tab เอส เก้า เอฟ อี นะครับผม ชื่อรุ่น เอส เอ็ม เอ็กซ์ ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับผม Serial Number ก็ตามนี้เลยนะครับผม แบตเตอรี่เครื่องนี้จะอยู่ที่ แปดพัน มิลลิแอมป์นะครับผมนี่ เห็นกันชัดหรือเปล่า นี่ แปดพัน มิลลิแอมป์โดยทั่วไปนะครับ ตอนนี้มันไม่ได้ชาร์จเนาะมันก็เลย ไม่ค่อยมีอะไร คือเครื่องนี้มันยังใหม่อยู่นะครับก็ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเพิ่งเปิดกล่องมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน คือผมได้มาสินค้ามาตั้งแต่เมื่อคืนแต่ผมยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้อะไรนะครับผม นี่นะฮะ เป็นว่าเบื้องต้นก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม สำหรับเจ้า Samsung Galaxy Tab เอส เก้า เอส อี เอฟ อี นะครับผม ก็มันมีลูกเล่นอีกเยอะครับผมแต่ว่าผมก็ยังไม่ค่อย อันนั้นเท่าไหร่ ก็มาแกะกล่องให้เพื่อนๆดูแล้วก็ลองฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆนะครับผม นี่นะ นี่มันสามารถแปะได้ตรงนี้นี่นะตรงข้างๆข้างบนเนาะ ตรงนี้ โอเคประมาณนี้ นี่นะ นี่นะ โอเคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการแกะกล่อง เจ้า Samsung Galaxy Tab เอส เก้า นะครับผม โอเคนะครับก็เมื่อกี้นี้ ไฟล์มันตัดไปนะครับผม ก็สำหรับการรีวิวแกะกล่องก็คงจะมีประมาณเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามให้กับช่อง FONG STUDIO ONE ด้วยครับผมเดี๋ยวไว้มีคลิปอะไรดีๆอีกเดี๋ยวผมก็จะเอามา รีวิวหรือว่า สอนแนะนำต่างๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ก็ลากันไปก่อนครับ